มาดูเรื่องต่อไปหลังจากที่เมื่อวานเรานำเสนอเรื่องของแปลงฝิ่นใช่ไหม
ค่ะ
ที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าแปลงฝิ่นเนี่ยเป็นแปลงฝิ่นที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปวันนี้นะคะทางปปส.นะก็ลงไปตรวจสอบนะคะแล้วก็พบว่าแปลงฝิ่นนั้นเนี่ยถูกทำลายหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาผิดต่อไปไปติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
เข้าไปดูอืม ครับ อืม
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ปปสภาค ห้า นำกำลังขึ้นบ้านม้งดอยปุยเพื่อตรวจสอบแปลงฝิ่นตามที่นักท่องเที่ยวร้องเรียน แต่พบว่าป้ายเชิญชวนให้ชมดอกฝิ่นที่อยู่ตามรายทางถูกนำสีมาทาทับหรือใช้เทปพันสายไฟปิดทับคำว่าดอกฝิ่นไว้ เมื่อไปถึงหน้าสวนดอกไม้แห่งนี้เมื่อสองวันก่อนยังมีโต๊ะเก็บเงินค่าเข้าชมคนละสิบบาทผู้คนพลุกพล่านแต่วันนี้กลับปิดเงียบ ภายในสวนยังเต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิดแต่แปลงดอกฝิ่นที่เคยปลูกไว้กว่าสามร้อยต้นกลับหายไปเหมือนถูกถอนต้นออกไปเมื่อไม่นานมานี้ บางส่วนนำดอกไม้ชนิดอื่นมาปลูกแทนแต่ยังทิ้งร่องรอยของการปลูกต้นฝิ่นอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีต้นอยู่ต้นหนึ่งต้นต้นฝิ่น
แสดงว่ายังเพิ่งไม่นาน
อ่าน่าจะเพิ่งถอนเนี่ย
ครับ
นะรอยถอนยังใหม่อยู่น่าจะไม่เกินสองวันสามวันเนี่ยนะ
ครับ ก็แสดงให้เห็นว่าตรงนี้เป็นแปลงฝิ่นจริง
อ่าเป็นเป็นแปลงฝิ่น
มันก็ต้องมีคนมาคอยเก็บนะครับทุกวัน
ครับ
เป็นของเอกชนหรือเปล่า
ใช่
เอกชนนี่ใช่ คนเก่าใช่ป่ะผู้มีอิทธิพลคนเก่า
ใช่
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านม้งดอยปุยให้ข้อมูลว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นของกลุ่มคนในหมู่บ้านที่ร่วมกันใช้ประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวแต่กรรมการหมู่บ้านไม่มีส่วนได้ส่วนเสียและมีการปลูกฝิ่นให้ชมมานานหลายสิบปีแล้ว
ครับหลายปีหรือยังครับโทษที
เขาก็ หลายปี ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว
ยี่สิบสามสิบปีแต่ไม่ไม่เห็นปลูกเยอะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับเขาทำมาแล้ว ครับ
เมื่อก่อนมันก็มีเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่หลังๆนี่มันปลูกเยอะขึ้นเยอะขึ้น ครับ
นอกจากนี้ยังพบซากของต้นฝิ่นจำนวนมากถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณใกล้กับแปลงปลูกดอกไม้ซึ่งตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานและจะสืบสวนหาตัวผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินการตามกฎหมาย
ถ้าสมมุติว่าเป็นการปลูกนะฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็นการผลิตนะครับ
ครับ
ผลิตยาเสพติดให้โทษ
ครับ
นะฮะ
อืม
ประเภทที่ห้าถ้าต้นฝิ่นเนี่ยเป็นประเภทประเภทที่ห้าคล้ายๆกัญชา
ครับ ครับ
โดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
นะฮะข้อหาผลิตก็โทษหนักอยู่
อืม
ถ้าใครปลูกก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับต้องดำเนินการ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คงจะมีการขยายปลูกไปหลายพื้นที่
อืม
และจากที่เราตรวจพบจากที่เมื่อกี้เนี่ยนะครับที่บางแปลงที่รื้อรื้อถอนออกไปหมดแล้วนะแต่มันยังทิ้งซากอะไรยังบางอันจะเห็นว่ามีดอกฝิ่นที่ถูก
อืม
ถูกกรีดไปแล้วเนี่ยนะครับก็แสดงว่าไม่ใช่ที่จะเป็นเพื่อท่องเที่ยวอย่างเดียว
คนในหมู่บ้านบอกว่าหลังมีข่าวนี้ออกไปทำให้นักท่องเที่ยวลดลงเพราะที่ผ่านมาหลายคนต้องการมาดูดอกฝิ่นแต่เจ้าหน้าที่ยืนยันไม่สามารถทำได้เพราะจะกลายเป็นตัวอย่างให้กับพื้นที่อื่นหรือมีการลักลอบปลูกเพื่อผลิตยาเสพติดทั้งที่พยายามปราบปรามกันมาหลายสิบปีมนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน